สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวงานเกรด A หินขัดค่ะ จะรีวิวตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ มีแบบแก๊สและแบบถ่านค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นแก๊สค่ะ หัวเดียว ไซส์เล็กค่ะ หัวแก๊สที่ใช้ก็จะเป็นหัวแก๊ส KB5 ค่ะ ส่วนรุ่นต่อไปก็จะเป็นหัวเดียวไซส์เล็กแบบถ่านค่ะ ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นไซส์กลาง แก๊ส2หัวค่ะ และมีแบบไซส์กลางถ่าน2หัวค่ะ ส่วนรุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่นไซส์ใหญ่ถ่าน3หัวค่ะ หัวแก๊สที่ใช้ก็จะเป็นหัวแก๊ส KV5 ค่ะ หัวแก๊ส KB4 ก็จะอยู่ตรงกลางค่ะ รุ่นนี้ก็จะเหมาะสำหรับหม้อเบอร์ 18 ถึงหม้อเบอร์ 45 ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นไซส์ใหญ่ถ่าน 3 หัวค่ะ งานหินขัดมีให้เลือก4สีค่ะ แดง เทา เขียว และขาวค่ะ และหน้าร้านของเราก็จะมีอีกหลายแบบค่ะ มีทั้งแบบแก๊ส ถ่าน ฟืนค่ะ ร้านของเราก็จะตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง ตำบลเจดีย์หักค่ะ ร้านเราก็เปิดทุกวันเข้ามาชมกันได้ค่ะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกมาหน้าร้าน ร้านเราก็มีบริการจัดส่งค่ะ ค่าขนส่งคิดตามระยะทาง